จากทั่วทุกมุมโลก จดหมายจำนวนมหาศาลให้ความรู้สึกอบอุ่นดุจดังมหาสมุทรแปซิฟิกใต้
ไม่ทราบจะขอบคุณยังไงสำหรับสินค้าที่ยอดเยี่ยมนี้
นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อมั่นจริงๆ
น้ำผลไม้ตาฮิเตียนโนนิเป็นพรที่งดงาม
ผมรักในคุณประโยชน์ที่ผมได้รับ
ขอขอบคุณที่นำของขวัญจากธรรมชาติมาสู่โลกของเรา
นี่คือพรที่มีต่อชีวิตของผมจริงๆ ขอบคุณ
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 จากทุกทิศทุกทางจดหมายหลั่งไหลมาสู่ตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนลพูดถึงอย่างชื่นชมสรรเสริญจึงเกิดคำถามที่เลี่ยงไม่ได้คุณทำสิ่งนี้ได้อย่างไร
โนนี่คืออะไรและโนนี่ปลูกและเติบโตที่ไหน อยากทราบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่าง TNI และชาวเกาะตาฮิตินะคะ
เราเก็บเกี่ยวผลโนนิและผลิตอย่างไร
อะไรทำให้เราแตกต่างจากบริษัทอื่นนะคะ เรายืนยันคุณภาพของทุกๆขวดอย่างไร
เราบรรจุขวดทั่วโลกหรือเปล่า อะไรทำให้แบรนด์ตาฮิเตียนโนนิแตกต่าง
แน่นอนคำตอบมีอยู่ที่ต้นกำเนิดบนเกาะที่แสนงดงาม
ผมเคยได้ยินชื่อตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนลพูดถึงความสำคัญของตราสินค้า ตราตาฮิเตียนโนนิหมายถึงอะไร คุณพอจะบอกให้เราทราบได้ไหมครับ ใครๆก็ถามถึงตราสินค้าของเรา ตราตาฮิเตียนโนนิคืออะไร ที่จริงทุกอย่างเริ่มขึ้นที่ตาฮิติ จากเรื่องราวความเป็นมาและกระจายออกไป TNI สร้างอุตสาหกรรมนี้ขึ้นมา จนทำให้ชื่อเสียงของโนนิเป็นอันดับหนึ่งของโลก ไม่มีใครสามารถกล่าวแบบนี้ได้ เราเป็นเจ้าแรกที่ผลิตโนนิ เจ้าแรกที่วิจัยโนนิ และเจ้าแรกสำหรับโนนิคุณภาพ เราไม่เคยตามใคร เราไม่ได้เลียนแบบ เราเป็นผู้สร้างสรรค์ เราไม่ก๊อปปี้ เราคิดค้นนวัตกรรม ตราตาฮิเตียนโนนิเป็นตัวแทนของความรัก เรื่องราวและความเป็นมาของพวกเรา และยังแสดงถึงคุณประโยชน์ของโนนิ ความเป็นอยู่และไลฟ์สไตล์ของผู้คน ตาฮิเตียนโนนิก้าวไปเป็นหนึ่งในตราสินค้าชั้นนำของโลก เราทราบดีว่าตลาดต้องมีการแข่งขัน เราจึงตั้งใจไว้ว่าจะไม่มีใครนำหน้าเราได้ในเรื่องโนนิ เราตั้งใจว่าเราจะเป็นผู้นำในด้านผลิตภัณฑ์ และการวิจัยเกี่ยวกับโนนิตลอดไป และเราจะไม่มีวันยอมเสียตำแหน่งผู้นำอย่างแน่นอน เพราะสิ่งต่างๆ เหล่านี้เมื่อคุณพูดถึงโนนิ คุณจึงเอ่ยถึงได้แต่เพียงตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนลเท่านั้น
มีหลายสิ่งที่ยังเป็นความลับที่น่าอัศจรรย์ของผลโนนิ ซึ่งมาจากเกาะที่งดงามและห่างไกล โนนิคืออะไร โนนิปลูกได้ที่ไหน เราจะเลือกเกาะที่ปลูกโนนิได้อย่างไร
พืชในตระกูลโมรินดาซิติโฟเลียเป็นที่รู้จักโดยทั่วไปในนามโนนิที่เจริญงอกงามบนหมู่เกาะตาฮิติ ลักษณะพิเศษที่พบในตาฮิติคือ ดินที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุจากภูเขาไฟ ป่าดิบชื้นที่สะอาดบริสุทธิ์ แสงแดดในปริมาณที่พอเหมาะทำให้เกาะต่างๆเหล่านี้เป็นสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับพืชที่เป็นของขวัญจากธรรมชาตินี้ ตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนลได้คัดเลือกเกาะบางเกาะสำหรับการปลูกโนนิ โดยใช้ข้อมูลจากการสำรวจทดสอบจำนวนมาก ดินน้ำแม้แต่อากาศล้วนต้องได้มาตรฐานที่กำหนด สภาพแวดล้อมจะต้องสมบูรณ์แบบและเหมือนในอดีต ด้วยขนาดที่ใกล้เคียงกับมันฝรั่ง ผลไม้ตะปุ่มตะป่ำสีเขียวของต้นโนนิจะมีตลอดปี ดังนั้นต้นโนนิต้นหนึ่งจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ทุกวันของปี
มันเป็นผลไม้ที่เติบโตตามธรรมชาติเหมือนมาจากฟากฟ้า เป็นของขวัญจากพระเจ้าให้พวกเราได้ใช้ประโยชน์
นี่เป็นธรรมชาติของต้นโนนิ ที่ให้ผลใบและเมล็ดที่มีประโยชน์จำนวนมากมหาศาล เป็นต้นไม้เพื่อมนุษยชาติอย่างแท้จริง
มีผลิตภัณฑ์ของตาฮิเตียนโนนิมากมายหลายอย่าง ทั้งหมดทำมาจากต้นโนนิหรือเปล่า แล้วเขาเก็บเกี่ยวกันอย่างไร ในทุกผลิตภัณฑ์ที่เราทำเราเริ่มจากต้นโนนิ โนนิเป็นตัวแทนเรื่องราวของเราบอกตัวตนของเราและสิ่งที่เราเป็น จากต้นได้แตกออกมาเป็น3องค์ประกอบหลัก ผล ใบ และเมล็ด จาก3องค์ประกอบนี้เราได้สร้างวัตถุดิบที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเราจำนวนมาก วัตถุดิบเหล่านี้ได้ถูกนำไปใช้เป็นส่วนประกอบพื้นฐานของทุกผลิตภัณฑ์ที่สร้างสรรค์ภายใต้ตราตาฮิเตียนโนนิ เพราะวัตถุดิบที่เราสกัดออกมามีจำนวนมาก และเรายังค้นพบเพิ่มขึ้นทุกๆวัน ดังนั้นความเป็นไปได้ในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่จึงไม่รู้จบ
มากกว่า 80 เกาะที่กระจายอยู่ เราเรียกว่าหมู่เกาะตาฮิติ กว่า 1,000 ครอบครัวเฝ้าฟูมฟักดูแลต้นโนนิที่เกิดตามธรรมชาติเพื่อตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนล ตลอดทั้งปีชาวเกาะเหล่านี้จะได้รับการตรวจเยี่ยมจากผู้อำนวยการด้านปฏิบัติการของ TNI เอ็ดวาร์ด ทูอารูและพนักงานของเขา ตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนลนั้นไม่เหมือนใครในโลกนี้เมื่อพูดถึงการเก็บเกี่ยวผลโนนิ ในขณะที่บริษัทอื่นๆหาผลโนนิง่ายๆจากนายหน้าหรือผู้ขายส่งแต่ TNI ติดต่อโดยตรงกับผู้ที่เพาะปลูกโนนิพัฒนาความสัมพันธ์อันเหนียวแน่นที่สร้างความไว้วางใจและมิตรภาพ
ผมจะไปที่นั่นด้วยตัวเองทุกเดือน เรายังมีพนักงานที่ออกไปเยี่ยมเยียน ผู้ปลูกโนนิแต่ละรายที่อยู่บนเกาะนี้ การเยี่ยมเยียนช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทกับผู้ปลูกโนนิ และยังเปิดโอกาสให้เราได้เห็นว่าผู้ปลูกโนนิปฏิบัติตามแนวทางและข้อกำหนดของเราหรือเปล่า
ตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนลรู้จักทุกคนที่ปลูกและเก็บเกี่ยวโนนิให้เราเป็นการส่วนตัว ทุกขวดของน้ำผลไม้ตาฮิเตียนโนนินั้น TNI สามารถสืบเสาะย้อนไปถึงเกาะที่ปลูกและผู้ที่เก็บเกี่ยวผลโนนิในขวดนั้น ไม่มีบริษัทใดสามารถกล่าวอ้างแบบนี้ได้ ถึงสภาพแวดล้อมที่ตาฮิติจะสมบูรณ์แบบและต้นโนนิขึ้นอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่การปลูกและเก็บเกี่ยวโนนิสำหรับตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนลนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย บริษัทมีระบบการตรวจสอบฝึกอบรมที่เข้มงวดสำหรับผู้ปลูกและผู้เก็บเกี่ยว เพื่อความมั่นใจว่าทุกผลทุกใบและทุกเมล็ดได้มาตรฐานที่เรากำหนด TNI เป็นบริษัทแรกในโลกที่พัฒนามาตรฐานของวิธีการเก็บเกี่ยวโนนิและกระบวนการทดสอบ หลังจากที่ผลโนนิถูกคัดและเก็บเกี่ยว ก็จะถูกนำไปล้างทำความสะอาดและตรวจสอบทีละผล เฉพาะผลที่ผ่านการตรวจสอบอย่างพิถีพิถันเท่านั้น จะถูกส่งต่อไปยังขั้นตอนต่อไป ผลโนนิจะถูกเก็บไว้ที่ชั้นวางเพื่อรอให้ได้ที่ ในการเตรียมการที่จะส่งไปยังตาฮิติ ผลโนนิที่สะอาดผ่านการตรวจสอบแล้วจะถูกบรรจุในถังพิเศษที่มีการบุเพื่อความสะอาดปลอดภัยถึง2ชั้น ถังบรรจุแต่ละใบจะได้รับการตรวจสอบและชั่งน้ำหนักเป็นพิเศษ จากนั้นแต่ละถังจะได้รับรหัสและบันทึกข้อมูลผู้เก็บเกี่ยว ข้อมูลการเก็บเกี่ยว น้ำหนักที่บรรจุ และรหัสตรวจสอบ
วันนี้เราเห็นแล้วว่าผลโนนิมีความสำคัญกับเรามาก เพราะมีคนทั่วโลกได้ใช้ประโยชน์ แล้วเราก็ยินดีและก็มีความสุขมากเลย
ได้ยินมาว่าเราไม่เพียงเก็บเกี่ยวผลโนนิเท่านั้น มีอย่างอื่นที่ใช้อีกหรือไม่ เกิดอะไรขึ้นหลังจากส่วนประกอบต่างๆถูกเก็บเกี่ยว
ผลเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งจากต้นโนนิ ในสมัยก่อนผู้ที่อาศัยบนเกาะเหล่านี้ได้ใช้คุณประโยชน์จากใบด้วย และในปัจจุบันชาวตาฮิติยังคงใช้ใบเพื่อบรรเทาอาการถลอกระคายเคือง เช่นเดียวกับที่บรรพบุรุษของพวกเขาใช้กัน ใบโนนิที่น่าทึ่งนี้ถูกเก็บเกี่ยวอย่างพิถีพิถัน เช่นเดียวกันกับผลโนนิ ผู้เก็บเกี่ยวได้รับการฝึกอบรมให้เก็บใบตามจำนวนที่กำหนดจากแต่ละต้น ขึ้นอยู่กับขนาดและอายุของต้นโนนิ ชาวเกาะแต่ละคนได้รับคำแนะนำอย่างเข้มงวด ความทุ่มเทในรายละเอียด ความเป็นเจ้าของของกระบวนการจากต้นจนถึงบรรจุขวด เป็นเหมือนตรารับรองของตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนล จากทุกเกาะที่ตาฮิติ เรือบรรทุกสินค้าจะมารับผลโนนินับพันและใบโนนิ จากนั้นพวกเขาจะมุ่งหน้าไปที่ตาฮิตินุย ซึ่งเป็นเกาะหลักที่ตั้งของโรงงานผลิตของ TNI ที่เกาะตาฮิติ ในเมืองเล็กๆที่เรียกว่ามาเทอาเป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตโนนิแห่งใหม่ที่มีความทันสมัยที่สุด มีกำลังการผลิตที่มากพอสำหรับผลิตโนนิในปัจจุบันหรืออนาคตที่ตลาดเติบโตและขยายตัวมากขึ้น โรงงานนี้เปรียบเสมือนอนุสรณ์แห่งการลงทุน ที่ตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนลได้มอบไว้ให้กับตาฮิติ การควบคุมที่เข้มงวดที่เริ่มตั้งแต่แรกได้สะท้อนออกมา และเห็นได้ชัดเจนเมื่อถังบรรจุได้ส่งถึงโรงงานผลิตในมาเทอา เปิดทำการในวันที่ 1 เมษายน 2005 ด้วยเนื้อที่กว่า 85,000 ตารางฟุต โรงงานนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาโรงงานโนนิทั่วโลก ที่นี่คือที่ผลิตโนนิเพียวเล่จากผลโนนิดิบที่ส่งมาจากเกาะต่างๆ เมื่อถังบรรจุมาถึงและรหัสได้ถูกตรวจสอบ จะนำไปชั่งน้ำหนักอย่างระมัดระวัง แล้วจึงเปิดออกเพื่อที่จะตรวจสอบ แต่ละรุ่นจะได้รับการบันทึกรายงานเฉพาะ นี่คือขั้นตอนที่รหัสตรวจสอบของทุกๆถังจะถูกบันทึก และรายงานจะถูกจัดทำขึ้นตลอดทุกขั้นตอนเพื่อเช็คคุณภาพ จากนั้นการทดสอบก็เริ่มต้นขึ้น ผลโนนิที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจะผ่านเข้าสู่กระบวนการขั้นสุดท้าย ในขั้นสุดท้ายนี้เมล็ดก้านเปลือกจะถูกแยกออกไป และเนื้อของผลจะถูกนำกลับสู่เพียวเล่อีกครั้ง จากนั้นก็มาถึงหัวใจสำคัญ คือการใช้กระบวนการพิเศษ กระบวนการ Wassworth Story ที่เพียวเร่จะถูกนำมาพาสเจอร์ไรซ์ แต่แตกต่างจากการพาสเจอร์ไรซ์ทั่วไป วิธีการที่ไม่เหมือนใครนี้ ช่วยให้เรามั่นใจในสุขอนามัย โดยไม่ทำให้เพียวเร่เปลี่ยนไปจากธรรมชาติ ส่วนประกอบที่มีคุณประโยชน์จากผลโนนิจะยังคงอยู่อย่างครบถ้วน กระบวนการผลิต Wassworth Story Process นี้เป็นกรรมสิทธิ์ของตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนลแต่เพียงผู้เดียว
อุณหภูมิของเครื่องนี้สำคัญมากกับเรา และเราต้องตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา เราจะต้องตรวจสอบความถูกต้องทุกๆ4 นาที
การตรวจสอบซ้ำครั้งแล้วครั้งเล่า เป็นคำสั่งที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดที่โรงงานที่ตาฮิติ ผลลัพธ์ที่ได้คือโนนิเพียวเล่ที่มีความบริสุทธิ์และเป็นธรรมชาติ ซึ่งจะถูกบรรจุเพื่อการจัดส่งต่อไป ในแต่ละถังจะบรรจุเพียวเร่ได้ถึง 230 แกลลอน และจะมีหมายเลขเฉพาะพร้อมวันเวลาที่บรรจุ และหมายเลขตัวอย่าง ตัวอย่างนี้สำคัญมาก ก่อนที่แต่ละถังจะถูกปิดเพื่อจัดส่งต่อไป ผู้ดูแลการควบคุมคุณภาพจะเก็บตัวอย่างเพื่อส่งไปทำการตรวจสอบ เมื่อผลออกมาว่าเป็นไปตามมาตรฐานของ TNI แล้ว จึงจะสามารถส่งออกไปที่โรงงานบรรจุขวดทั่วโลก แน่นอนที่ผลโนนิไม่ใช่วัตถุดิบเพียงอย่างเดียวสำหรับโรงงานผลิตของเรา TNI เป็นบริษัทเดียวในโลกที่สามารถสกัดน้ำมันจากเมล็ดโนนิด้วยขั้นตอนการผลิตที่ซับซ้อนยุ่งยาก ต้องใช้เมล็ดโนนิถึง 50,000 เมล็ด เพื่อที่จะสกัดเป็นน้ำมันเพียง1 ออนซ์ แต่คุณประโยชน์ที่มีอยู่ในของขวัญจากธรรมชาตินี้ยอดเยี่ยมมาก น้ำมันจากเมล็ดโนนิเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ ที่ใช้ในผลิตภัณฑ์เพื่อความงาม และการบำรุงผิวของตาฮิเตียนโนนิ ผลิตภัณฑ์ที่ให้คุณประโยชน์ต่อผิว และยังมีการใช้น้ำที่สกัดออกมาจากใบโนนิอีกด้วย ใบโนนิจะถูกนำมาทำให้แห้งก่อนแล้วจึงบรรจุบนเกาะที่เก็บเกี่ยวใบโนนิ จากนั้นจึงส่งไปที่โรงงานที่มาเทอาที่นี่ใบโนนิจะผ่านกรรมวิธีผลิตสารสกัดที่บริสุทธิ์จากใบโนนิ เช่นเดียวกับพิวเร่ที่ทุกขั้นตอนจะถูกตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำอีก ส่วนใหญ่ของใบโนนิที่ส่งมาจะถูกนำไปผลิตเป็นชาจากใบโนนิ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เด่นของตาฮิเตียนโนนิคาเฟ่ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก
ไม่เคยมีบริษัทไหนที่มีขั้นตอนมากมายแบบนี้ในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้น เหมือนกับที่เราทำที่ตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนลครับ
ผมเคยได้ยินมาว่ากระบวนการผลิตนี้เป็นมิตรต่อสภาพแวดล้อมที่งดงามของตาฮิติใช่หรือไม่ แล้วชาวตาฮิติล่ะ พวกเขาคิดอย่างไรกับตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนลบ้าง อุตสาหกรรมใหม่นี้มีผลกับพวกเขาอย่างไรบ้าง
ไม่มีที่แห่งใดในโลกนี้ที่เหมือนกับตาฮิติ พันธสัญญาของ TNI ในการรักษาความบริสุทธิ์งดงามของธรรมชาติที่เกาะตาฮิตินั้นไม่มีใครเทียบได้ TNI ทำการผลิตในแบบที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติ ที่อาจจะเรียกได้ว่ามากที่สุดในโลก ด้วยต้นโนนิที่เกิดและเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นแหล่งวัตถุดิบที่ถูกทนุบำรุงโดยแสงแดดและน้ำฝน ปราศจากปุ๋ยเคมีใด ๆ กระบวนการดูแลและเก็บเกี่ยวส่วนต่างๆของต้นโนนิ ยังคงรักษาสภาพแวดล้อมไว้เหมือนเดิม เหมือนกับที่ดำรงสืบต่อกันมาจากยุคก่อนของชาวเกาะตาฮิติ นับจากเริ่มต้น ความสัมพันธ์ระหว่าง TNI และชาวเกาะตาฮิติเต็มไปด้วยมิตรภาพและความเชื่อถือต่อกัน ความคิดที่จะเลี้ยงดูและเก็บเกี่ยวโนนิเพื่อการพาณิชย์ไม่เคยมีมาก่อนเลย จนรู้จัก TNI แน่นอนที่สมัยก่อนตอนผู้เก็บเกี่ยวทั้งหลายยังเด็กอยู่นั้น มูลค่าทางการเงินของผลโนนินั้นเท่ากับศูนย์ไม่เคยมีตลาดสำหรับโนนิเลย
ตอนนี้ผมมีรายได้มากขึ้นเป็น3 เท่าจากการปลูกโนนิ มากกว่าแต่ก่อนที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจซะอีก และเพราะสิ่งนี้ทำให้ผมสามารถซื้อบ้านใหม่ให้กับครอบครัวได้ แล้วยังได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศอีกด้วย ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพื่อให้เห็นว่ารายได้ที่เราได้รับนั้นส่งผลถึงครอบครัวของผม และยังช่วยให้ผมสามารถส่งลูกเรียนได้ในอนาคต โดยที่ผมไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะมีปัญหาด้านการเงินอีกต่อไป
ในเวลาไม่ถึง10 ปีจากผลโนนิที่ไร้ค่าได้กลายมาเป็นพืชผลการเกษตรส่งออกอันดับที่1ของตาฮิติ การเติบโตอย่างสุดๆนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ทางการระดับสูงของรัฐบาลสังเกตเห็น
เมื่อเรามองเห็นความสำเร็จของบริษัทนี้แล้ว ประเทศของเราควรต้องภาคภูมิใจ บริษัทนี้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเรา บริษัทอื่นก็จะได้ใช้เป็นแนวทางปฏิบัติต่อไปได้
เราอยากให้มีบริษัทที่เหมือน TNI ในประเทศของเราอีกหลายๆบริษัท และสำหรับประชาชนของที่นี่ รวมทั้งครอบครัวของชาวเกาะที่อยู่ห่างไกลอย่างที่มาคิซัส พวกเขาเคยหาเลี้ยงชีวิตด้วยการทำมะพร้าวแห้งและการประมง แต่ตอนนี้ทุกครอบครัวตั้งใจทำโนนิ กันอย่างมั่นคง นับเป็นรายได้ที่ดีสำหรับครอบครัวเหล่านั้น ความหวังของเราคือการที่บริษัทนี้จะคงอยู่คู่กับประเทศนี้ตลอดไป
ประเทศของเรามีแหล่งวัตถุดิบมากมายเพียงพอ เกษตรกรรมเป็นงานหลักของเรา เป็นงานที่มีอนาคต เราต้องการผู้นำธุรกิจที่เหมือน TNI มากขึ้น
ไม่เคยเกิดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม ผมต้องกล่าวว่าเพราะโรงงานเหล่านั้นทำการผลิตอยู่ท่ามกลางป่า มีหลายคนที่เริ่มปลูกต้นโนนิมากขึ้นเพื่อรายได้ที่มากขึ้น
สิ่งที่ดีสำหรับบริษัทนี้ก็คือการที่พวกเขาไม่ได้ใช้ผลโนนิเพื่อประโยชน์ของตัวเอง แต่ยังให้ประโยชน์ต่อทุกชีวิตที่อาศัยอยู่ในโพลินีเซียอีกด้วย ไม่เหมือนบางบริษัทที่ทำธุรกิจ แล้วก็คอยห่วงแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการ บริษัทนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น พวกเขาห่วงใยในทุกเรื่องทั้งชาวตาฮิติ แผ่นดินตาฮิติ หรือแม้แต่วัฒนธรรมและประเพณีต่างๆของเรา
ความสัมพันธ์ของ TNI กับชาวตาฮิตินั้นเป็นหนึ่งในผลประโยชน์ร่วมกันด้วยมิตรภาพและความไว้วางใจอย่างจริงใจ การที่บริษัทอยู่ในตาฮิตินั้นเป็นวิธีการสร้างตัวอย่างเพื่อนำความเจริญมาสู่ท้องถิ่น หายากมากที่บริษัทแห่งหนึ่งจะส่งผลไปทั่วประเทศ ทั้งชาติและประชาชนทั้งหมด
ผลิตภัณฑ์ของ TNI นั้นได้รับการผลิตจากที่ไหน และทุกขวดของน้ำผลไม้ตาฮิเตียนโนนิเหมือนกันหรือไม่
จากแหล่งกำเนิดกลางมหาสมุทรแปซิฟิกที่อบอุ่น โนนิเพียวเร่ที่สะอาดบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติจะถูกส่งไปยังโรงงานผลิตซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เราสามารถใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าที่สุดที่กวางโจวประเทศจีน ที่เลปซิกเยอรมนี ที่อำเภอชูบูในญี่ปุ่น และที่ยูทาห์สหรัฐอเมริกา ทั้งหมดนั้นคือโรงงานที่สร้างเสร็จแล้ว อยู่ตามจุดต่างๆทั่วโลก ที่ทำให้เราอยู่ใกล้กับผู้บริโภคของเรามากยิ่งขึ้น โรงงานต่างๆทั่วโลกทำการผลิตน้ำผลไม้ตาฮิเตียนโนนิ รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆ อีกหลายชนิด แต่ละที่จะได้รับการดูแลรายละเอียดทางด้านคุณภาพ และความบริสุทธิ์สะอาดเป็นมาตรฐานเดียวกัน ตาฮิเตียนโนนิดำเนินการผลิตด้วยโรงงานหลายแห่ง และผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง เช่นเดียวกันทุกๆขวด
ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในโลกพวกเราทุ่มเทอย่างสุดตัวสำหรับการผลิตน้ำผลไม้โนนิของเรา
ที่กวางโจวทุกๆขั้นตอนนั้นจะปฏิบัติเช่นเดียวกันกับที่เราทำที่ญี่ปุ่น หรือสหรัฐอเมริกาและเยอรมนี กระบวนการเดียวกัน การตรวจควบคุมคุณภาพเหมือนกัน และเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนกัน เป็นไปตาม Good Manufacturing Practices TNI รับประกันว่าลูกค้าจะต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น
การที่จะต้อง ผลิตน้ำผลไม้ทั่วโลกนั้น การดำเนินการอาจแตกต่างกันออกไปเล็กน้อย ในแต่ละประเทศทุกที่จะต้องผลิตภายใต้การควบคุมดูแลของ TNI ทำให้เราสามารถผลิตสินค้าที่ถูกตรวจและทดสอบมาตรฐานด้วยระบบเดียวกัน จึงทำให้เราสามารถนำเสนอน้ำผลไม้ที่มีคุณภาพได้มาตรฐานเดียวกันทั่วโลก ไม่ว่าจะผลิตจากที่ใดก็ตาม
เมื่อถังบรรจุโนนิเพียวเร่มาถึงที่ญี่ปุ่น ก็เหมือนกับตอนที่ไปถึงที่จีน หรือเยอรมนี หรือสหรัฐอเมริกา ผู้ควบคุมคุณภาพจะเข้าไปตรวจสอบใบรับรองการวิเคราะห์ที่มาจากตาฮิติ จะยังไม่มีการทำอะไรจนกว่าบันทึกทั้งหมดจะถูกตรวจเช็คอย่างละเอียด เมื่อผ่านกระบวนการตรวจสอบแล้ว โนนิเพียวเร่จะถูกปั๊มด้วยกระบวนการปลอดเชื้อไปยังแท้งใหญ่ ซึ่งที่นั่นจะมีการผสมกับส่วนผสมอื่น ที่ได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มงวด แต่ละ batch จะมีปริมาณประมาณ 3,500 แกลลอนสำหรับน้ำผลไม้ตาฮิเตียนโนนิที่ทำเสร็จแล้ว เมื่อเริ่มต้นทำ batch ใหม่ ผู้ควบคุมคุณภาพจะเริ่มทำบันทึกการผลิตขึ้นมาใหม่
มาตรฐานการผลิตปัจจุบันนี้สูงมาก สิ่งที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์จึงไม่ใช่ปัญหาเหมือนเมื่อก่อน ดังนั้นเราจึงสามารถผลิตน้ำโนนิให้เป็นไปตามมาตรฐานคุณภาพเดียวกัน ทั้งในจีน ญี่ปุ่น สหรัฐ หรือในเยอรมัน
เมื่อกรรมวิธีการปรุงรสเสร็จสมบูรณ์ ผู้ควบคุมคุณภาพจะนำตัวอย่างไปทำการตรวจวิเคราะห์
การควบคุมคุณภาพ รวมไปถึงการทดสอบค่าความสมดุลและความเข้มข้น ซึ่งเป็นปริมาณน้ำตาลของสารนั้น และสถานะของเชื้อจุลินทรีย์ หรือเชื้อแบคทีเรีย รวมทั้งเชื้อราด้วย
เมื่อผู้ควบคุม batch ได้ตรวจเช็คคุณภาพแล้ว จะเซ็นชื่อรับรอง แล้วก็ถึงเวลาของการบรรจุขวด ทุกขวดจะผ่านการ sterilize ฆ่าเชื้อก่อนการบรรจุ แล้วขวดจะถูกบรรจุแบบร้อน ด้วยการควบคุมอุณหภูมิเพื่อให้มั่นใจว่าปลอดเชื้อ ขวดจะถูกปิดผนึกด้วยซีลพิเศษ เมื่อติดฉลากแล้ว รหัสของ batch จะถูกพิมพ์ลงบนขวด
ผมได้ยินว่าสินค้าของ TNI มีการจดทะเบียนสิทธิบัตรแล้ว อะไรคือสิ่งที่จดว่าเป็นสูตรของ TNI
สูตรของน้ำผลไม้ตาฮิเตียนโนนิเป็นสูตรลับ เราจึงไม่มีการประกาศถึงรายละเอียด แต่คุณพูดได้ว่ามีองุ่นและบลูเบอร์รี่ตามที่ระบุไว้บนฉลาก
ที่โรงงานบรรจุขวดแต่ละแห่ง สูตรลับเฉพาะสูตรเดียวกันของเราถูกนำมาใช้ การเลือกใช้องุ่นและบลูเบอร์รี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ น้ำผลไม้เข้มข้นจะมีคุณประโยชน์ที่ส่งเสริมกันกับโนนิเพียวเร่ และช่วยเพิ่มพลังในการต้านอนุมูลอิสระให้กับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เป็นการการันตีคุณภาพที่ TNI ยืนยัน รหัส batch เป็นวิธีสำคัญที่จะยืนยันได้ว่า ผลิตภัณฑ์ในมือคุณเป็นของแท้และดั้งเดิม ไม่ใช่ของเลียนแบบ รหัสเหล่านี้ทำให้ TNI สามารถสืบเสาะกลับไปยังการบรรจุขวด รวมทั้งวัตถุดิบที่ใช้ผลิตของขวดนั้นๆ จากการบันทึกในแต่ละ batch เราทราบว่าวัตถุดิบรุ่นใดถูกนำมาใช้ในการผลิต จากบันทึกของวัตถุดิบเรารู้ว่าผลโนนิในถังใดถูกนำมาใช้ และจากบันทึกของแต่ละถัง เรารู้ว่าใครเป็นผู้เก็บผลโนนิ ความสามารถในการสืบย้อนไปสู่เกาะและผู้เก็บเกี่ยวเช่นนี้เป็นเรื่องที่ทรงพลังมาก TNI เป็นบริษัทแรกในโลกที่สร้าง และตั้งกระบวนการตรวจเต็มรูปแบบเช่นนี้ เมื่อผลิตภัณฑ์ได้รับการตรวจสอบแล้ว จะถูกบรรจุเพื่อการจัดส่งภายในภูมิภาคหรือทั่วโลก ลูกค้าจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตาฮิเตียนโนนิโดยวิธีการทางโทรศัพท์ ออนไลน์ หรือผ่านผู้จำหน่ายอิสระของ TNI ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมือนใครของเราจะถูกส่งตรงสู่บ้านของลูกค้าสำหรับความสะดวกสบายอีกระดับ ตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนลได้เปิดร้านค้าจำนวนมากทั่วโลก ที่ลูกค้าสามารถเลือกชม และซื้อสินค้าตาฮิเตียนโนนิที่ต้องการได้
ผมมีคำถาม ตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนลสร้างความแตกต่างอย่างไรในด้านการค้นคว้าวิจัย
TNI มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพและเรามีห้องวิจัยที่มีความทันสมัยดีที่สุดในอุตสาหกรรมนี้
ในโลกนี้ไม่มีใครรู้เรื่องเกี่ยวกับโนนิดีไปกว่าเราแล้วค่ะ
TNI ทุ่มเทในการทำวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ โรงงานผลิตในสหรัฐอเมริกาเป็นมากกว่าฐานการผลิต ยังประกอบไปด้วยห้องวิจัยที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราเป็นห้องวิจัยแห่งเดียวในโลกที่มุ่งวิจัยเฉพาะโนนิเพียงอย่างเดียว
เราเป็นห้องวิจัยแห่งเดียวในโลกที่มุ่งวิจัยเฉพาะโนนิเพียงอย่างเดียว แต่ก็ยังมีมหาวิทยาลัยและกลุ่มอื่นๆ ที่กำลังศึกษาคุณประโยชน์ของโนนิ เราทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลก เพื่อที่จะเข้าใจมากขึ้นถึงคุณประโยชน์ของผลไม้นี้
การศึกษาวิจัยได้ผลดี เมื่อผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของตาฮิเตียนโนนิถูกพัฒนาขึ้น และยังช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มีในปัจจุบันอีกด้วย นอกเหนือจากการวิจัยทำให้นักวิทยาศาสตร์ปะติดปะต่อลักษณะพิเศษของน้ำผลไม้ตาฮิเตียนโนนิ และยังมีการอ้างถึง footprint
Footprint คือลักษณะของผลการวิเคราะห์ส่วนประกอบที่อยู่ในตัวอย่าง ที่เราทำคือการเปรียบเทียบตัวอย่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆกับผลิตภัณฑ์ของเรา เราจะเห็นส่วนประกอบที่มีอยู่และที่ขาดหายไป ดังนั้น footprint จึงมีความสำคัญมากที่สุดสำหรับเราครับ
It starts with the heart. It lives in your soul. When you share it with someone, you can feel it start to flow.
จากต้นกำเนิดที่ไม่ธรรมดาของต้นโนนิ ผลิตภัณฑ์ตาฮิเตียนโนนิแต่ละชนิดเดินทางไปสู่ตู้เย็นที่บ้าน หรือที่โต๊ะในบ้านลูกค้าที่รักสินค้าทั่วโลก ทุกขั้นตอนการผลิตได้รับการวางแผนอย่างรอบคอบ และมีการเก็บข้อมูลเพื่อให้มั่นใจได้ว่าลูกค้าทุกรายจะได้รับประโยชน์ที่ดีที่สุดจากต้นโนนิ นี่คือกระบวนการที่ได้ถูกสร้างและพัฒนาขึ้นโดยตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนลไม่มีใครอีกแล้วในโลกนี้ที่ทำเช่นเดียวกับเรา
It starts with the heart. It lives in your soul. When you share it with someone, you can feel it start to flow. It lives on beyond you, a legacy untold. It's a treasure to the world. It starts with the heart.
หลายๆคนพูดว่าเราทำธุรกิจขายน้ำผลไม้ แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ทำธุรกิจขายน้ำผลไม้ เราอยู่ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้คน เราสร้างอุตสาหกรรมนี้ขึ้นมา แล้วเราทำธุรกิจที่ทำให้ผู้คนที่ตาฮิติมีส่วนร่วม เรารู้สึกว่าเราทุกคนเป็นหุ้นส่วนกับพวกเขา เราทำไม่ได้ถ้าปราศจากพวกเขา พวกเขาก็ทำไม่ได้ถ้าไม่มีเรา เราสามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูง จากต้นไปจนถึงประตูบ้านของคุณ ไม่มีบริษัทใดมั่นใจว่าทำได้และพูดว่าทำได้อย่างเต็มปาก เป็นเรื่องของครอบครัว เป็นชีวิต และเราก็มีคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกอยู่รอบๆตัวเรา ในเวลาที่เรานำผลิตภัณฑ์ที่ดีไปเป็นพรให้กับอีกหลายล้านชีวิตของผู้คนทั่วโลก
It starts with the heart. It lives in your soul. When you share it with someone, you can feel it start to flow. It lives on beyond you. Legacy untold. Treasure to
ความสำเร็จของ TNI นั้นมีที่มา ที่จริงแล้วตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนลเป็นบริษัทที่ทำโนนิอันดับที่หนึ่งของโลก เป็นรายแรกที่ทำการค้นคว้าวิจัย เป็นรายแรกด้านคุณภาพ เป็นรายแรกที่ห่วงใยและเป็นผู้สืบทอดโนนิ และแผ่นดินต้นกำเนิดของพืชชนิดนี้ 10 ปีและยังแรงไม่หยุด นี่แหละตาฮิเตียนโนนิอินเตอร์เนชั่นแนล
It lives on beyond you, a legacy untold. It starts with the heart.
It lives in your soul.